ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธิ เพราะว่าสวดคาถาบูชาปู่เทพทันใจก่อนขึ้นขอพรว่าตามผมนะครับ เอหิ สัตตะ นะโม โอหี วันทานัง สิทธมัตโถ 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 อิทัง พะลัง เอตัสมิง อัตตา นัตถา ยัสมิง สัพพะ สาสนะ เจตโส สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขอ ตั้งจิตอธิษฐาน สักการะ ต่อองค์เทพทันใจ ขอพรหนึ่งข้อเท่านั้น ขอผลนี้จงสำเร็จ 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 ขอผลนี้จงสำเร็จตามความปรารถนา ของข้าพเจ้าทุกประการเทอญสาธุ สาธุ ลุกขึ้น
อ่า อ่าลุกขึ้นโยมแม่ลุกขึ้น
ญาติธรรมลุกขึ้นแล้วก็ถือตัวอย่าง
อ่าเฮาเฮาเขาก่อนเฮาเขาก่อน โยมแม่นาง
เป๋าเลยเจ๊น่ะ ลุกสี่ขา ไว้โจงเจงไว้ตอนแรกแล้วต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งขึ้นมา คนสูงมาตรงนี้ทำแบบนี้สี่ครับ อธิษฐานอยู่ตรงนี้เด้อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภถ้าค้าขายหรือทำธุรกิจก็บอกว่าธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรืองเงินไหลนองทองไหลหาเด้อ คนเตี้ยคนต่ำตอนนี้นะนี่ แล้วก็ผูกผ้าตรงนี้ อย่าผูกตรงนี้อย่าผูกตรงนี้ผูกตรงนี้เข้าใจเสร็จแล้วก็ไปทำ